สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำกลอยอบกล้วยกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรคลีนๆทำแบบบ้านๆนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะส่วนผสมมีแค่2อย่างเราอาจจะเรียกเมนูนี้ว่ากล้วยหมกกลอยหรือว่าหมกกลอยใส่กล้วยก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะใช้หม้ออบลมร้อนในการทำแทนวิธีการใช้เตาถ่านค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำกลอยมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะจากนั้นนำมานึ่งให้สุกเป็นเวลา30นาที จากนั้นเราจะนำกล้วยน้ำว้าสุกนะคะกล้วยยิ่งสุกยิ่งหวานมากนะคะเราจะนำมาปลอกเปลือกออกให้หมดนะคะจากนั้นนำกล้วยมาบดให้ละเอียดในขั้นตอนนี้เราจะใช้วิธีการขยำค่ะเราจะได้รสสัมผัสของเนื้อกล้วยค่ะ เมื่อเราขยำกล้วยได้ความละเอียดตามที่เราต้องการแล้วนะคะจากนั้นเราจะนำกลอยที่นึ่งสุกแล้วนะคะมารวมใส่ในสูตรนี้เราจะใช้อัตราส่วนเท่าๆกันค่ะวันนี้จะใช้กลอยจำนวน500กรัม ชั่งตอนที่นึ่งสุกแล้วนะคะและกล้วยน้ำว้าที่บดละเอียดจำนวน500กรัมเท่าๆกันค่ะจากนั้นมาผสมรวมกันให้เข้ากันดีเท่านี้เราก็ได้ส่วนผสมของกล้วยหมกกลอยแล้วค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรบ้านๆนะคะจะมีความคลีนมากค่ะเราจะไม่เติมน้ำตาลหรือส่วนผสมอื่นๆนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการให้มีรสชาติหวานมากขึ้นนะคะสามารถเติมน้ำตาลได้ค่ะหรือจะเติมกะทิเข้าไปก็จะกลายเป็นข้าวต้มกลอยค่ะ จากนั้นเรามาดูวิธีการห่อหมกกลอยกันค่ะเราจะมีวิธีการทำ2แบบนะคะแบบแรกนี้จะเป็นแบบใช้สำหรับอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเตาอบหรือว่าจะใช้หม้ออบลมร้อนก็ใช้แบบนี้ค่ะ โดยการใช้ใบตองขนาดประมาณ1ฝ่ามือตัดหัวท้ายให้แหลมนะคะจากนั้นตักส่วนผสมลงไปที่กลางใบตองจากนั้นห่อด้วยใบตองโดยการพับปิดหัวท้ายวิธีการทำดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ วิธีการห่อแบบนี้จะทำให้เราเห็นเนื้อกลอยและสามารถรับประทานได้ง่ายค่ะโดยการใช้ช้อนตักได้เลย วิธีการห่อแบบนี้เหมาะสำหรับนำไปอบนะคะโดยการใช้เตาอบหรือจะเป็นหม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เตาอบให้เปิดไฟบนล่างโดยการใช้ไฟ200องศา และเปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 15-20 นาทีขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ในวันนี้เราจะอบโดยการใช้หม้ออบลมร้อนนะคะโดยการใช้ไฟ175องศานาน10นาทีค่ะ จากนั้นนำไปอบได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ถาดรองก่อนอบนะคะเพื่อให้ห่อหมกมีความเกรียมด้านล่าง เรามาดูวิธีการห่อใบตองแบบที่2ค่ะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีนี้เหมาะสำหรับการนำไปปิ้งบนเตาถ่าน เพื่อให้มีความหอมของใบตองซึ่งจะทำให้อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือเราจะนำไปเข้าเตาอบก็ได้เช่นกันค่ะ ในวันนี้จะใช้วิธีการอบด้วยหม้ออบลมร้อนแทนการปิ้งด้วยเตาถ่าน ถ้าเพื่อนๆมีเตาถ่านสามารถใช้เตาถ่านได้เลยค่ะ หลังจากที่เราอบให้ใบตองมีความเกรียมเล็กน้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำออกมาพักและจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการห่อแบบไหนนะคะ อบเสร็จใหม่ๆแบบนี้มีความหอมกล้วยและใบตองมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เลือกห่อตามแบบที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำกลอยอบกล้วยแบบง่ายๆ เราไปชิมกันเลยค่ะ เนื้อกลอยอบจะมีความนุ่มหนึบและมีความหวานจากกล้วย เหมาะสำหรับทานเป็นของว่างเพื่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ